สวัสดีค่ะ มาพบกับ Green Talk กับดิฉันขวัญชนกเดชเสน่ห์ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews ที วี ค่ะ วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกับคุณพิเชษฐ์ ชูรักษ์ประธานชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อมสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย ในประเด็นข่าวสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจตลอดรายเดือนและรายสัปดาห์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิเชษฐ์คะวันนี้เรามาเริ่มกับประเด็นที่กำลังเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เกี่ยวกับข่าวสิ่งแวดล้อมในสื่อกระแสหลักว่าตอนนี้กำลังหายไป พอบอกได้ไหมคะว่าหายไปไหน
ครับ ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่ได้ลดลง แต่มีแนวโน้มเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่า ประเทศที่ มีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้แนวโน้มของปัญหาเนี่ยก็ขยายตัวเพิ่มมากขึ้น แต่ประเด็นก็คือว่ามันก็มีคำถามว่าแล้วข่าวสิ่งแวดล้อมเนี่ยทำไมมันมันมีพื้นที่น้อยลง หรือมันลดขนาดลงนะครับ ชวนมองอย่างนี้นะครับก็คือว่าการให้ความสำคัญของข่าวสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันอาจจะลดลงประเด็นแรกก็คือว่า โครงสร้างของสื่อเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็คือว่ามันมีสื่อใหม่ๆนะมากขึ้นโดยเฉพาะสื่อดิจิทัลนะครับอองค์กรสื่อองค์กรเดียวเนี่ยมีสื่อในมือเนี่ยครอบคลุมทั้งหมดก็คือ บางแห่งก็มีทั้งทีวีบางแห่งมีทั้งหนังสือพิมพ์มีเว็บไซต์นะครับแล้วยังจะต้องไปให้ความสำคัญกับ พวกเพจ ในโซเชียลมีเดียหรือ Twitter หรืออะไรพวกนี้นะครับพอมันมีโครงสร้างที่ใหญ่แปลว่ารูปแบบการสื่อสารเนี่ยมันเปลี่ยนไปพอมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยแต่ละกิจกรรมหรือแต่ละสื่อที่มีอยู่เนี่ยก็มีรูปแบบการนำเสนอเนี่ยที่แตกต่างกันทีนี้พอมาพูดถึงข่าวสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะเป็นสองส่วนนะครับก็คือว่าข่าวการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม กับข่าวที่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาที่ที่ตามมาก็คือว่าพอโครงสร้างมันปรับเปลี่ยนไปเนี่ย ข่าวสิ่งแวดล้อมจะถูกนำเสนอเฉพาะที่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับขณะเดียวกันโครงสร้างที่เปลี่ยนไปเนี่ยยังจะเปลี่ยนไปในลักษณะที่ว่าโต๊ะข่าวสิ่งแวดล้อมมันหายไป ด้วยองค์กรที่ใหญ่ขึ้นหรือ ข่าวอื่นๆมันมีความสำคัญมากขึ้นคนไม่สนใจข่าวอื่นๆมากขึ้น ก็เป็นไปได้ก็คือว่า อย่างบางแห่งเนี่ยข่าวสิ่งแวดล้อม หรือโต๊ะข่าวสิ่งแวดล้อมเนี่ยถูกยุบรวมไปอยู่กับโต๊ะข่าวอื่นๆแปลว่าหน้าสิ่งแวดล้อม ถูก ตัดตอนถูกย่อยสลายให้เป็นไปเป็นแค่ส่วนหนึ่ง ของหน้าข่าวทั่วไปหรือหน้าข่าวการเมืองทีนี้พอสถานการณ์การเมืองหรือ สถานการณ์ข่าวทั่วไปเนี่ยมันมีความน่าสนใจมากกว่าแปลว่าข่าวสิ่งแวดล้อม ทั้งที่เป็นข่าวอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหรือปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ย จะถูกให้น้ำหนัก ลดลงประเด็นต่อมาก็คือว่าการขยายตัวการลงทุนเนี่ย มันกระจายออกนอกเมือง ไปเรื่อยๆเป็นการกระจายออกไปตาม แนวโน้มการลงทุนหรือนโยบายของรัฐ
ค่ะแล้วตัวชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อมเองจะมีบทบาทเข้ามาเสริมในส่วนนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ก็ตอนนี้ชมรมเนี่ยก็มีสำนักข่าวสิ่งแวดล้อมนะครับที่ เป็นการรวมตัวของ สื่อมวลชนที่มีทั้งคนที่ทำงานด้านสิ่งแวดล้อมบ้างมีทั้งคนที่ไม่ได้ทำข่าวด้านสิ่งแวดล้อมมาบ้างนะครับ ชมรมเนี่ยมี คณะทำงานเกี่ยวกับเวทีเสวนาและการลงพื้นที่อันนี้เป็นการช่วยเอื้ออำนวยในการจัดเวทีในการ ให้ ผู้ได้รับผลกระทบ นะเจ้าของพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนที่เกี่ยวข้องกับปัญหาเหล่านั้นเนี่ยได้มาใช้เวทีของชมรมเนี่ยในการตั้งเวทีเสวนาเพื่อสร้างสร้างความรู้สร้างความเข้าใจแล้วก็สร้างความกระจ่างในปัญหาเหล่านั้นนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีการนำสื่อมวลชนจากส่วนกลางเนี่ยไปลงพื้นที่ปัญหา อย่างน้อยๆเนี่ยก็คือว่า สื่อที่เดินทางไปกับเราเนี่ยก็ไม่ต้องลงทุนเองนะฮะก็คือ เราทางชมรมเองเนี่ยก็จะจัดการเรื่อง เรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องค่ากินค่าอยู่อะไรเงี้ยอย่างน้อยๆก็เป็นการเอื้ออำนวยให้ มีนักข่าวจากส่วนกลางลงไปยังพื้นที่จริงได้เห็นปัญหาจริงแล้วก็ได้ไปสัมผัสกับชาวบ้านผู้ได้รับผลกระทบจริงๆนะครับ
ค่ะและนี่คือบทบาทของชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อมนะคะในการช่วยส่งเสริมการทำข่าวให้กับผู้สื่อข่าวรวมไปถึงสื่อสารข่าวสิ่งแวดล้อมให้ยังคงได้รับความสนใจจากสื่อและผู้บริโภคต่อไปค่ะวันนี้ Green Talk ดิฉันขวัญชนกเดชเสน่ห์และคุณพิเชษฐ์ขอลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีค่ะ